ไม่น่าเชื่อครับว่าราคาจะถูกขนาดนี้ เป็นขาตั้งลำโพงเหล็กที่ขนาดใหญ่ และมีความแข็งแรงมากเลยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับองศาได้ หมุนปรับได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับผม นี่ดูสิครับ โอเคมากเลยนะ อันนี้คือขนาด 200 กว่าบาท ขนาดใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ ตั้งได้แบบนี้ ความสูงยังสามารถปรับขึ้นได้อีกนะครับผม ปรับขึ้นได้อีก นี่ดูสิครับ ปรับขึ้นได้นะ แล้วก็จะมีสลักล็อกให้ด้วยนะครับผม มีสลักล็อกให้ด้วย นี่ดูสิครับ อันนี้คือปรับแบบสูงสุดเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวนี้นะครับ การต่อของเขาจะมีสลักยึดให้ด้วยนะครับผม ก็คือจะมีสลักยึดให้ด้วย แล้วก็มีตัวยึดอีกชั้นหนึ่ง หมุนแน่นๆปุ๊บ สบายๆเลย ใส่ลำโพงที่หนักๆได้สบายๆ อย่างของผมเนี่ย 15 นิ้ว ใส่ได้สบายๆเลยครับ เป็นของยี่ห้อโซน่า MC Rock ตะกร้านี้ขายดีมากด้วยนะครับ ร้านพร้อมจัดส่งเลย เป็นโซน่าประเทศไทย พร้อมจัดส่งให้ท่านถึงบ้านเลย มีจัดเก็บปลายทางด้วยนะครับ ด้วยราคาที่ไม่แพง กดซื้อกดสั่งกันได้ที่ตะกร้าในคลิปนะครับ อย่าลืมเก็บคูปองค่าจัดส่งจากร้านค้ากันด้วย ใช้ดีขายดี นำมาบอกต่อกัน ขาตั้งลำโพงเหล็กของโซน่า MC Rock ครับผม ขนาดใหญ่ๆแบบนี้ สินค้าตรงปกนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมเก็บคูปองกันด้วยนะครับผม